โอ้ใครหา whitening เทคโนโลยีล้ำๆราคาจับต้องได้คลิปนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ วันนี้หมองพาไปลองครีม whitening ที่ใช้เทคโนโลยี BIOMIMETIC Design นะคะ เคลมว่าสามารถรักษาฝ้ากระจุดด่างดำได้เร็วที่สุดภายใน เจ็ด วันเลยนะ แถมราคาไม่ถึงหลักพันจะดีจริงไหมเดี๋ยวเช็คสูตรพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ คุณคุณที่กำลังมองหาครีม whitening นะคะ ที่มีสารให้ความชุ่มชื้นด้วย แถมราคาไม่แพงด้วย คลิปนี้หม่องจะพาไปรู้จักแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เขาเด่นเรื่องการทดลองนะ คือน่าสนใจเลยนะคะ ใช้เทคโนโลยี biomimetic จากสเปนด้วยนะคะ เพื่อให้สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยออกฤทธิ์บนผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มาช่วยจัดการกับปัญหาผิวได้ดีนะคะ สูตรที่หม่องว่าคุณคุณคือสูตรนี้เลย APIS Ignite Radiance Plus Whitening Cream นะคะ ให้ดูกระปุกข้างในนิดหนึ่ง หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ จุดเด่นก็คือว่าเขาออกแบบมาให้เป็น whitening สำหรับคนวัยทำงานที่มีปัญหาผิวก็คือมีฝ้ากระจุดด่างดำเนอะโดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาเหล่านี้เยอะขึ้น ตลอดจนการเสื่อมของผิวที่เกิดจากปัญหาสิวแสงแดดหรือว่าปัจจัยภายนอกนะคะ ตอนแรกผมก็ยังไม่รู้จักเอ๊ะพอหมองดูสูตรความว้าวของเขาก็คือเขาสามารถที่จะลดป้องกันขัดขวางขบวนการผลิตเม็ดสีผิวคือสามารถยับยั้งได้ถึงห้ากลไกเลยคุณ เดี๋ยวหมองค่อยๆอธิบายให้ฟังพร้อมกันไปทีละกลไกนะคะ กลไกแรกก็คือป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวส่งสัญญาณไปเพื่อผลิตเม็ดสีเมลานิน เขาใช้สารสกัดสมุนไพรอย่าง Scutellaria ที่ได้จากรากใบ Calensis เนี่ยค่ะ คือมีรายงานว่าเขาสามารถยับยั้งการสร้างเมลาโนไซต์ได้แบบ strong เลยคุณ ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว ลดเม็ดสีที่เป็นตัวการของพวกจุดด่างดำต่างๆได้นะคะ กลไกที่สองไปลดการกระตุ้นการผลิตเมลานิน ปกติที่ผิวเราเนี่ยค่ะจะมีการกระตุ้นให้มีการผลิตเมลานินอยู่ตลอดเวลานะ เขาใช้ตัว Glycyrrhiza glabra root extract ในสูตรนี้นะคะ ก็คือสารสกัดจากรากชะเอมเทศผมพูดบ่อยๆแล้วแหละว่ารากชะเอมเทศเนี่ยนอกจากจะมีคุณสมบัติมาช่วยลดการระคายเคืองแล้ว จริงๆ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยในวงการสกินแคร์ที่รู้ก็คือว่าเขามีสารที่ชื่อว่า glabridin นะคะที่มายับยั้งการสร้างเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเป็นตัวการเป็นเอนไซม์หลักที่กระตุ้นการผลิตเม็ดสีผิว กลไกที่สามจะเป็นการขัดขวางการออกฤทธิ์ของเอนไซม์ที่ใช้ในการผลิตเมลานิน ก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนสที่หมอพูดถึงในกลไกเมื่อสักครู่นี่แหละเขาใช้ตัว Malus alba root extract นะคะก็คือสารสกัดจากมัลเบอรี่อันนี้มีงานวิจัยที่เขาทำการทดลองด้วยค่ะ ก็คือเขาให้อาสาสมัครใช้สารสกัดจากมัลเบอรี่เนี่ยค่ะหลังผ่านไป แปด สัปดาห์พบว่าสารสกัดจากมัลเบอรี่สามารถช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินได้ดีเลยคุณกลไกที่สี่จะเป็นเรื่องของการยับยั้งการส่งผ่านเมลานิน เมลานินที่ถูกผลิตแล้วค่ะมันจะถูกส่งผ่านไปยังผิวด้านนอกของเรา หรือผิวด้านบนของเรา เพราะฉะนั้นถ้าสามารถขัดขวางกลไกนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้ไม่ปรากฏเห็นเป็นฝ้าเป็นกระเขาใช้สารสกัดอาร์ทิมิเซียอาร์ทิมิเซียเนี่ยเป็นสมุนไพรที่สมัยก่อนอ่ะใช้ในราชสำนักจีนคุณคุณน่าจะคุ้นอยู่ว่าหลายแบรนด์เนี่ยนิยมนำมาใช้เพื่อใช้ในการสร้างความขาวใสให้ผิว เพราะว่าเขามีสรรพคุณในเรื่องของการลดการอักเสบค่ะลดรอยแดงได้ดี ลดบาดแผลที่เกิดจากสิวได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ กลไกสุดท้ายคือกลไกที่ห้าเนี่ยนะคะ จะเป็นเรื่องของการผลัดเซลล์แล้ว เป็นการเปิดผิวนะผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วค่ะออกไปก็ทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ใช้ซีซีพลัสจูจูบ้าเนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดจากพุทราค่ะ ก็ทำให้ผิวที่มีจุดด่างดำมีฝ้ากระคือผิวชั้นนอกเนี่ยเนาะถูกสลัดออกไปได้แบบเร็วขึ้น ที่สำคัญความว้าวที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่าเออหมองอยากเอามารีวิวนะคะ ก็ก็คือเขาใช้เทคโนโลยี BIOMIMETIC DESIGN จากประเทศสเปนนะคะ เทคโนโลยีนี้ค่ะจะมาสร้าง PEPTide Active เพื่อเสริมประสิทธิภาพให้สารสกัดทั้ง ห้า ที่ไปทำงาน ห้า กลไกค่ะทำให้ทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นด้วย เพราะอย่าลืมนะว่าเขาเป็นสมุนไพรใช่ไหมถึงเขาจะออกฤทธิ์ได้ดีแต่สมุนไพรจะมีข้อด้อยอยู่ก็คือไม่เสถียรนะคะ เอพิสแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย PEPTide Active ที่ เอพิสใช้เนี่ยค่ะก็คือ Acetyl Tetrapeptide ทู นะคะ เป็นการสร้างเลียนแบบ อี จี ซี จี ที่อยู่ในสารสกัดชาเขียว มาช่วยต้านอนุมูลอิสระลดจุดด่างดำชะลอริ้วรอย แล้วก็ช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากการที่ถูกทำร้ายจากปัจจัยภายนอกได้ด้วย ทางแบรนด์เองเนี่ยค่ะเขาก็มีการทดสอบ Acetyl Tetrapeptide ทู ด้วยนะคะคุณเขาให้อาสาสมัคร ยี่สิบ คน ที่มีอายุอยู่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของเปปไทด์เลียนแบบนี้แหละค่ะ ที่ความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์วันละสองครั้ง นาน ยี่สิบแปด วันก็เกือบหนึ่งเดือนเนอะพบว่าอาสาสมัครเนี่ยผิวสว่างขึ้นตั้งแต่ เจ็ด วันแรกเลย แล้วก็จุดด่างดำก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มี niacinamide มี สาม โอ เอทิล ascorbic acid นะคะ ก็เป็นอนุพันธ์วิตามินซีตัวหนึ่งเนอะมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิว มี squalene ซึ่ง squalene เนี่ยเป็นน้ำมันจากธรรมชาตินะคะ เขาเลียนแบบน้ำมันที่ผิวเรานี่แหละ ก็มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้น มี hydrolyzed hyaluronic acid ก็เป็นไฮยาขนาดเล็กอีกตัวนะคะ ที่มาช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิวก็ให้ผิวชุ่มชื้นได้นาน ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมค่ะ คือมันไม่ใช่สีขาว pure อ่ะคุณคุณ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เนี่ยเกลี่ยง่ายสบายผิวเลยคุณคุณหลังทาก็อย่างที่บอกว่าจะมีพวก squalene มี hydrolyzed hyaluronic acid มาให้ความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นหลังทาเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวยังคงชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นต้องรอเซตตัวนานนะคะหมองว่าเขาซึมผิวได้โอเค ส่วน packaging ก็จะเป็นสีขาวทึบนะคะ สีมุกฝาก็สีเงินหมองว่าก็เรียบหรูดูแพงดี แล้วก็ป้องกันไม่ให้สารสำคัญข้างในเสื่อมหมองว่าผิวหมองดู bright ขึ้นนะ ตอนที่หมองใช้ whitening เอพีสูตรเนี้ยหมองก็หยุด whitening ตัวอื่นนะ จุดด่างดำไม่ชัดเท่าก่อนทาเขามีผลการทดลองมาการันตีอะเนาะคือฝ้ากระหมองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหามากขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เห็นถึงขั้นเป็นปื้นๆไปเลย ที่ชัดเจนเลยก็คือรอยดำรอยแดงจากสิวลดลง ก็ทาเช้าเย็นนี่แหละค่ะคุณก่อนนอนก็อาบน้ำทาตอนเช้าก็ล้างหน้าเสร็จก็ทาทาก่อนทากันแดดนะหมองว่าเขาให้ความชุ่มชื้นดีค่ะ แต่งหน้าก็ทำให้การแต่งหน้าติดทนนานขึ้นด้วย มีคุณสมบัติช่วยในการผลัดเซลล์ก็จริง แต่หมองไม่ได้รู้สึกคันหรือยุบยิบอะไรนะ ใช้ได้ปกติค่ะไม่แพ้ เอพิส Ignite Radiance Plus Whitening Cream กระปุกนี้นะคะ สามสิบมิลลิลิตรค่ะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท คุณคุณที่สนใจก็สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ทาง Facebook นะคะ มี Shopee Shopee มีโปรโมชั่นปีใหม่ด้วยนะ ซื้อแล้วเขาจะแถมเป็นเซรั่มขวดเล็กให้ด้วยค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าไปส่องดูได้ ที่ Lazada ก็มีนะคะ เว็บไซต์ของ เอพิส เองก็มีนะคะ หลายช่องทางเลยเข้าไปเลือกตามเหมาะสมได้เลย เป็นสูตรที่แตกต่างจากครีมบำรุงผิวที่มาช่วยให้ผิวขาวใสทั่วไปในท้องตลาด คือเอาจริงๆว่าหมอก็รีวิวมาหลายสูตร แต่ก็ไม่ค่อยจะเจอบ่อยนักสำหรับสูตรไหนที่สามารถยับยั้งการสร้างเมลานินมาได้ครบทั้ง ห้า กลไก มีสมุนไพรใส่มาด้วยนะคะ มีเทคโนโลยีนะที่มาช่วยทำให้สามารถออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นด้วย สารสำคัญบางตัวที่ทางแบรนด์เขาเคลมมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่มาเป็นอันดับต้นๆของสูตรนะคุณคุณ แต่บอกว่าก็โอเคนะ เขามีสาร whitening ตัวอื่นเนี่ยที่เข้ามาเสริมฤทธิ์กัน มีเทคโนโลยีมาช่วยให้เป็นสูตรที่เป็น whitening ที่สมบูรณ์มากขึ้น ทดสอบกับอาสาสมัครจริงด้วย เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ น่าจับตามอง แล้วก็มองว่าน่าลองใช้ เป็นสูตรที่พัฒนามาให้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะ แต่มองมองว่าสารสกัดเขาค่อนข้างเยอะอะแล้วก็เขามีน้ำหอมนะคะ คุณคุณที่กังวลก็อาจจะมีการ test ที่ท้องแขนก่อนใช้ ใครที่เคยลองใช้แล้วหรือหา whitening ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะมาให้ผิวกระจ่างใสมาลดกระฝ้าจุดด่างดำ เอพิสูตรนี้ก็เป็นอะไรที่หมอแนะนำค่ะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยายหมองไปแล้วค่ะ